สวัสดีครับพบกับเด็กเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโยกซอยผมออสวันนี้ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสกู๊ปพิเศษครับตอนนี้ผมยืนอยู่ระหว่างซ้ายมือผมก็จะเขียนว่าท่าสะพานกาญจนาภิเษกนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ ให้ไปดูป้ายนะครับข้างหน้านี้จะเขียนว่าท่าสะพานกาญจนาภิเษกนะครับส่วนสะพานที่เห็นข้างหน้านี่ครับก็เป็นสะพานข้ามคลองของ อ่าคลองภาษีเจริญนะครับ สถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็เกิดเป็นสถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือ มีคนขโมยฝาท่ออยู่ระหว่างอ่าข้างๆเสาไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สถานที่เกิดเหตุนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขับรถลอดใต้สะพานมาแล้วนะครับก็จะพาไปดูอย่างที่เกิดเหตุนะครับ นะครับสถานที่เกิดเหตุนะครับก็จะอยู่ระหว่างตรงจุดนี้นะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็น เสาไฟฟ้านะครับ อยู่ระหว่างข้างๆตอม่อเสาไฟฟ้านะครับ ก็จะเห็น นี่ครับ ก็ ตรงนี้ถ้าให้ผมคาดว่าตรงนี้น่าจะ เป็นฝาท่อ ฝาท่อนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ย จะมีเห็นนะแยกออกไป นะตรงนี้ก็จะเป็นท่อแบบ ท่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่า เป็นท่อ อ่า เหล็กนะครับก็มีน่าคาดว่าจะเป็นฝาฝาไอ้ที่ ปิดท่อเนี่ยโดนขโมยไปขายนะครับคาดว่าโดนขโมยไปขายนะครับเพราะว่า ปกติจะต้องมีฝาปิดแต่นี่ฝาปิดไม่มีนะครับ เพราะว่าฝาปิดเนี่ยอาจจะโดนขโมยไปขาย อ่าเป็นเศษเหล็กไปเพราะว่าอันนี้เป็นเหล็กหล่อ นะครับ ก็ อาจจะโดนขโมยไปนะครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ เกิดเหตุด้วยนะครับตรงณจุดนี้นะครับ อ่าคลองภาษีเจริญ นะครับ ก็ เขาบอกว่าป้ายที่เขาเขียนอยู่ว่า อ่า ท่าเรือกาญจนาภิเษก นะครับที่อยู่ตรงคลองภาษีเจริญนะครับ ก็อยู่ ระหว่าง อ่าใต้สะพานนะครับด้านข้างใต้สะพานนี่ครับ ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันหน่อยครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนแล้วนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆกันครับช่วงนี้ครับสวัสดีครับ